นี้นะครับทุกคนใครยังไม่ได้ดู EP 1ไปดูด้วย ขอเล่นหน่อย เล่นเกมหนึ่งเกม
ตัดภาพมาที่เราสิ
ดูซิได้อะไร
ยังดูปัญญาอ่อนอยู่เลย
นี่ เราได้แมวแก๊งมาด้วย
มีโปรเจกต์เยอะจัด
เฮ้ยมีกระรอกมามีกระรอกมา ไม่ทันอ่ะ ใช่ ไม่ทัน เดี๋ยว ปิดก่อน แจมบ้าตัวเดียวไม่น่าจะไหวนะ
ไม่ใช่มีบันได
แซมบ้าสลัตุสบุยฮีฮี รอปล่อยแมวแก๊งแล้วกัน โอเค ปล่อยแมวแก๊ง แมวแก๊งกุดกุดโอ้ มีกระบองด้วย แล้วก็อยู่ที่เดิม แล้วก็เอากระบองมาฟาด นั่นแหละ เดี๋ยวปล่อยหลวงพ่อแล้วกัน อุ้ย เดี๋ยวมีแรดเหรอ มาปล่อยหลวงพ่อ
ไม่ได้เลือกตั้งเหรอ
ปล่อยเซมบ้า ปล่อยแมว
แค่นั้นนะ
โอเค กลับมาแล้ว ไททันแคท นะ
เดี๋ยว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 ว่าใครก่อน
กับ นั่นแหละ อย่าไปสนใจเสียงนะครับ
ไม่ค่ะไม่เอาพูดไม่เพราะ
ฟาด ฟาดไม่มีหลวงพ่อ
พูดไม่เพราะ
ไม่มีหลวงพ่อก็ตาย โม ไม่มีหลวงพ่อกับแมวแก๊งตาย ยังไม่ กระเด็นทีนึง กระเด็นทีนึง
ใจเย็นค่ะใจเดี๋ยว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 
กระเด็น มันไม่กระเด็น ไอ้ กระเด็น
ใจเย็นค่ะใจเย็นเย็น
ไม่กระเด็น
ใจเย็น
ไม่กระเด็น
โอ้ยใจเย็นเย็นไม่ได้
โอ้โห ไม่ไหวครับแรด
เปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุย เปลี่ยนเรื่องคุย
แรดมา
อย่าร้องอย่าร้อง
แล้วเราก็ไม่ไหว
น้องพี่ปอมมาสนุกไหม สวยไหมอากาศดีปะ
คลิปนี้ไม่น่าจะไหว
เขายังคิดเลยว่า เขายังคิดเลยว่า ไม่
แรดมาครับทุกคน
เขายังคิดเลยว่าแบบ ค่ะ
ต้องใช้พลังจิตและ
โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงอะนะ
ขยับไป อย่าไปแรด
เออ รอดูเลยค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
ขยับไป แล้วก็ อย่าไป อย่
อืม ยัง
า
อย่างแมวไม่ต้องส่งนะ
ไป อย่าเพิ่ง โอเคไม่มีอะไร
เรามีไม้นะ
มาอีกแล้ว
เรามีไม้นะ
ลูกน้องฟาร์มกันหน่อย ฟาร์มกันหน่อย ปล่อยซัมบ้าไปกัน
อากาศเย็นมากเลยที่นี่
ยิงลีโอไป
น่าไป
มาแล้ว มาได้ รีบปล่อยแมวแก๊งรีบปล่อยแมวแก๊ง
คิดแบบว่า ไปแบบ เสร็จเลย
ปล่อยแมวแก๊งปล่อยแมวแก๊ง
แล้วเย็น
ปล่อยแมวแก๊ง ปล่อยแมวแก๊งโอเคเรียบร้อย
ไปเดียว
อย่าให้หลวงพ่อโดน
ไป อยากไปคนเดียว
ดีนะมีลูกน้องให้ฟาร์มเงิน เออ
อยากไปแบบว่า อยากไปนั่งคิดอะไรน่าเบื่อ
มาไททัน
งั้นก็ไม่ต้องไปละจริง
ปล่อยปล่อยปล่อย
ถ้าไปแล้วไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องไปอ่ะดิ
แมวเราโดนไปแล้ว
เขาไม่ค่อยกินข้าวเช้า
เออ เออบีกัน ตาตาตาบีกัน หลวงพ่อยังไม่ เออนั่นแหละ ตายเรียบร้อย หลวงพ่อ
เพราะว่าเราเป็นครูประถมวัยใช่ไหม
ตือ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 บีกัน
ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าแล้วพอไปเริ่มเรียนแต่เช้าจะไม่ค่อยมีเวลาคุย
โอ้ยแมวแก๊งเราไปแล้ว
ครูประถมวัยจะชอบไปกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงตอน11
แต่ด้านแคทจัดการเลย
โมง
ทีนี้แล้วก็รอดอย่าง แมวแก๊งเราตาย
ใช่ จะมีเวลาแค่นั้นถ้าไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ย
เออปล่อยแมวแก๊ง
ไปอบรมหรือไปทำอะไรเงี้ยเขากินข้าวกันเที่ยงเที่ยงครึ่งใช่ไหม
ปล่อยแมวก่อน
ครูปฐมวัยเริ่มงอแงละ
โมอายโอ้ยยังมีอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
นึกว่าไม่มีแล้วเออ
มันก็มีนะมีคนทักมาใน TikTok
เออนั่นแหละ
มาทักมาแล้วก็หาย
นั่นแหละ นั่นแหละ
ทักมาแล้วก็
เราเอาปล่อยแมวแท้งไปกั้นกัน
เอาจริงไม่เคยให้เบอร์ใครนะ
เออ เอามันตีไททัน
ไม่ค่อยให้เบอร์ใคร เพราะว่า
มันตีไททัน
เพราะว่ามัน
นะโมนะโม
อ่ะถ้าสมมติว่าอยากคุยอย่างนี้ใช่ไหม
โอเคเรียบร้อย
ใน TikTok ก็คุณก็พิมพ์อยาก
อ่อนด้อยมากปล่อยแซมบ้า
เรา
โอ้โฉ
ไม่ได้เป็นคนหยิ่งไม่ได้เป็นคนถือตัวหรอกแต่แบบว่า
เออ เออปล่อยแมวแก๊ง
อืม คือถ้าคุณอยากคุยกับเราคุณก็พิมพ์มาถ้าคุณพิมพ์ในนี้ได้ตลอดตลอด
นี่เรามารีวิวให้ดูแล้ว อย่ามีอีกอย่ามีอีก
คือเราก็จะรู้สึกว่าคุณอยากคุยกับเราจริงๆนะ มันก็จะดูออกว่าคนไหนที่อยากคุยกับเราจริงๆคนไหนที่
รีบตีเอาแมวตัววิ่งไป เอาตัวคิไป
แค่ทักมาบางคนก็ทักมา
โอ้ผ่านแล้ว
สวัสดีครับแล้วก็หายไปเป็นอาทิตย์เลยนะแล้วก็ทักมาใหม่
13,000 ปี 20,000 มา อัปเกรดแมวแก๊งของเราหน่อย
แล้วก็ทักใหม่ครับครับสวัสดีครับอยู่แค่เนี้ยอยู่แค่เนี้ยเลยนะจนบางทีเราบอกว่า
อัปเกรด เปลี่ยนร่างแล้ว
เธอจะไม่พูดคำอื่นเลยใช่ไหม
แมวแก๊งเราเปลี่ยนร่าง โอเค
เธอจะทักอย่างเดียวเลยใช่ไหมอะไรเงี้ย
แล้วก็ไปสู้กันต่อที่ เล็กจลินอะไรก็ไม่รู้
ฮะ ปฐมวัยค่ะ
แมวแก๊งก็ราคาเหมือนเดิมปล่อยสำหรับฟาร์มเงิน
ปฐมวัยเขาเป็นวิชาเขาเป็น มันเขาเรียกเป็นหน่วยการเรียนรู้
แซมบ้า
เสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวเราปล่อยแมวแก๊ง
เราจะสอนเสาร์อาทิตย์ ลาใช่แล้ว
แมวแก๊งนี่ไม่ค่อยได้นะอีหลวงพ่อกับ
แล้ว
ไททันนี่ได้อยู่ แมวแก๊งได้ยังแมวแก๊งได้แล้วโอ้โห ติดล้ออะไรก็ไม่รู้มา
ใช่หรือเปล่า
ติดล้อมาด้วยแมวแก๊ง
มีคนคุยเยอะอยู่นะแฟนน่ะข่าวลำดับนี้
มีค้อนใหญ่ด้วย
ไม่เชื่อ
เฮ้ยแซมบ้าให้แมวแก๊งสิ
ทำไม
เออ เพนกวินมาเพนกวินมาหลวงพ่อเร็วๆ
มีใครจะสู้แบบนี้กับเขาบ้าง
หลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อ
มีความคิดเหมือนกันเลยนะแต่ไม่ไปทะเลเขาไม่ได้อยากไปทะเลนะ
มีใครจะสู้แบบนี้กับเขาบ้าง เล่นไหมแบบว่าโอเค
เขาอยากไปแบบว่า
กระเด็นด้วย
อยากไปแบบ
กระเด็นไหม
ไปเขา
ไม่กระเด็นเนาะ
ไป
ไม่กระเด็น
นั่ง ชิลๆคนเดียวไม่ใช่
ไม่กระเด็นก็ไม่เป็นไร
แบบอยากฟังแค่เสียงธรรมชาติอะแล้วก็คิดไป
เรียบร้อย ปล่อยไททันไป
ไปเรื่อย
เพนกวินมาอีกแล้ว
อืม
แมวแก๊งของเราโหด
แล้วก็ โลกโซเชียลคือจะปิดไปเลย
กะลิกะลิกะลี
ไม่ติดต่อ
กะลีลามาแล้วกะลิกะลี กะลี
อยาก
โอเคมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเราต้องฆ่าเฮ้ยกะลีกะลี
มาสิบห้านาที
กะลีลาไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา15
มาอีกแล้ว
นาทีลงแค่ 9 เองเหรอ
พูดถึงก็มา พูดถึงก็ไปพูดถึงก็มาพูดถึงก็ไป
เดี๋ยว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 
แรดเราไม่ค่อยเก่งแรด
จริงเหรอ มันไม่ใช่ 36นะที่38นะ
เชียว หลวงพ่อครูดาวนานมากมากโอเคหลวงพ่อได้แล้ว
39 ด้วย
หลวงพ่อโอ้ยโอ้โหโอ้โห ช้างมา
พระเจ้าของคุณ
โอ้ยช้างโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้เดิน
โคตรเยอะเลยนะนั่นอ่ะ
เหรอเหรอ
ไททันไททันแคทไททันแคท กะลีกะลีกะลีตาย โอเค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  ไททันไททัน โอเคต่อไปแซมบ้าแซมบ้าแซมบ้า หลวงพ่อหลวงพ่อไม่แล้ว หลวงพ่อตายโคตรไว จุย อี
ฮะฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายไหมตายไหมอย่าเพิ่งตายนะจะเพิ่งตาย
อะไรนะ
เน่า เราจะไม่ไหวอีกแล้วนะ เราจะไม่ไหวแล้ว
ไม่
เราจะไม่ไหวแน่นะ เลียวเลียว เลียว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  เลียว
ไม่ตรงเกิน
เลียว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 อาร์มสตรองลีโออาร์มสตรอง โอเคปล่อยหลวงพ่อเอ้าเราปล่อยหลวงพ่อมาทำไม
ไม่ใช่อย่างนี้
เราปล่อยหลวงพ่อมาทำไม
แค่เขา
เราน่าจะปล่อยไททันอะ
จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ปล่อยไททัน กะลิกะลิกะลิฮ่าแกไม่สามารถชนะข้าได้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวมีจิงโจ้ น่าจะปล่อยไท
แล้ว
ทันก่อนอะ
แล้วนายก็เชื่อ
ไททัน
ไอ้คนที่ชวนนะไม่เท่าไหร่ไอ้คนที่คอยตามเนี่ย
เอ้ยเกือบแพ้เกือบ
หนักกว่าอีกนะ
โอ้โหไม่ไหว แพ้แล้วโอเคครับก็เจอกันใหม่ปีหน้า
เออ บอกนะ
บายบาย
แต่มาแบบไป
โคตรยากเลยด่านนั้นอะ